ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DEAD IN GAMER กับผมเดทและยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Gold and Glory ครับ สำหรับตัวของเนื้อหาในคลิปนี้ผมจะพามาดูในส่วนตัวอีเวนต์ใหม่ที่ตัวเกมได้มีการเพิ่มเข้ามา แล้วก็ตัวของของรางวัลซีซั่นนะครับที่ตัวเกมจะได้มีการแจกในเร็วๆนี้ ก่อนที่จะจบในส่วนตัวซีซั่นแรกนะครับ อย่างแรกเรามาดูในส่วนตัวอีเวนต์กันก่อนครับ ตัวเกมได้มีการเพิ่มภารกิจใหม่มาให้ผู้เล่นก็คือตัวของ Dungeon Origin ครับ เป็น quest เสริมง่ายๆ ที่คุณแค่ทำภารกิจ แล้วก็เก็บสะสมแต้มคะแนน และรับของรางวัล ซึ่งก็จะมีในส่วนตัวไอเทมสมบัติ แล้วก็ตัวของแปลนทองคำนะครับผมที่คุณสามารถที่จะไป craft เป็นตัวของอาวุธทองได้ แล้วก็นะครับก็บางคนอาจจะยังไม่สามารถไปเจอตัวของกรอบบินหรือว่ายังไม่เจอตัวของเสือตัวนี้ หรือต้องเรียกว่าน้องฮกปิ๊บ น้องฮกปิ๊บ <coughs> ซึ่งก็ถ้าเกิดใครได้แล้วก็โชคดีครับ ใครที่ยังไม่ได้คิดว่าในกิจกรรมนี้ก็จะแจกให้ตามภาพนะครับ แล้วก็รวมไปถึงตัวของของรางวัลใหญ่สุดท้ายก็คือตัวของแปลนอาวุธทอง น่าจะเป็นในส่วนของตัวกล่องสุ่มนะครับ ที่เหมือนจะมาจากตัวของพ่อค้าก็คือเมื่อคุณทำการได้รับกล่องเนี่ยมันก็จะส่งนะครับของรางวัลเนี่ยมันจะถูกส่งมาที่กล่องจดหมาย คุณก็รับตามปกตินะครับผม ทีนี้มันน่าจะให้เป็นกล่องมา พอคุณเปิดก็น่าจะสุ่มเป็นในส่วนของตัวแปลนอาวุธทองคำแล้วคุณก็ไป craft ได้ กิจกรรมนี้ให้พูดง่ายๆเลยก็คือ ในก่อนหน้านี้มันเป็นตัวของอีเวนต์ท้าทายที่คุณจะต้องไปเล่น dungeon นะครับในส่วนของตัวโหมด rank เท่านั้นเลย แล้วก็ต้องไปแบบเอาตัวรอด สิบ ครั้งครับทำตัวของคะแนนสกอร์ หรือว่าได้เงินสะสมมาเยอะๆ และทำเป็นแบบรายวันทุกวันด้วย ไม่ใช่เป็นแบบสะสมไปเรื่อยๆ ไม่ใช่การ stack อันนี้เป็น quest แบบง่ายๆครับ เพียงแค่คุณทำการเล่นนะครับในตัวของ quest จะมี สอง ส่วนก็คือ quest ที่เป็นแบบรูปแบบรายวัน กับ quest ที่เป็นในส่วนของตัวรูปแบบอีเวนต์ระยะยาวนะครับผมเป็น quest สะสม ไปเรื่อยๆ ก็คือเป็นภารกิจที่ได้คะแนนเยอะนั่นแหละนะครับผมตัวของรายวันก็ง่ายๆครับ login นะครับผมจบเกมอันดับหนึ่งก็มีนะครับผมเอ่อสำเร็จในส่วนของตัวสามเกมกับเพื่อนร่วมทีมครับร่วมทีมเพื่อเอาสมบัติออกมา คือมันก็อยู่ที่คุณสามารถเข้าถึงได้ในส่วนตัวโหมดธรรมดา หรืออาจจะมีโหมด rank บ้างมันก็เป็นในส่วนตัว quest ที่ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ถ้า quest ไหนมันยากเกินไปหรือแบบว่ารู้สึกทำไม่ไหวก็ ค่อยทำตัวของอันอื่นไปก็ได้ มันดีก็คือมันสามารถทำร่วมกับเพื่อนได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็มีส่วนตัว quest สะสมครับ เช่นการ login สามวัน login ห้าวันนะครับผม login เจ็ดวัน แล้วก็สำเร็จเกมกับเพื่อน สิบ ครั้งครับ ก็คือไปเล่นกับเพื่อนสิบรอบนะครับผม แล้วก็รวบรวมสมบัติที่เอาออกมาให้ได้ ห้าพัน สองหมื่น ครับ หรือว่าสำเร็จเกมกับเพื่อนร่วมทีม ยี่สิบ ครั้งครับ แล้วก็หลบหนี สิบห้า ครั้ง ซึ่งตามที่ได้อ่านทั้งหมดก็คือมันเป็น quest ที่อยู่ในรูปแบบของตัวโหมดธรรมดาที่คุณสามารถเข้าถึงได้ เพราะว่านั่นแหละครับ ความท้าทายความยากมันไปอยู่ที่ตัวของโหมดทีมในขอไปในส่วนตัวโหมด rank เพราะงั้นคนที่เขาไม่ได้มี skill play สูง หรืออาจจะไม่ได้มีของม่วงของทองครับ มันก็จะเข้าถึงในส่วนตัวของรางวัลยาก เพราะงั้น เกมก็เลยยื่นข้อเสนอครับในส่วนตรงนี้มาให้ครับ จะมีน้องโฮกปิ๊บอยู่ตรงนี้นะครับ รางวัลลำดับที่สี่นะครับ แล้วก็รางวัลลำดับที่ห้าน่าจะเป็นตัวของอ๋ออาวุธม่วงนะครับ แล้วก็ตัวของอาอาวุธทองตรงนี้ อ๋อมี โอเคนะครับผม ทีนี้ตัวของอันของอ่าแบบที่เป็นสะสมเนาะห้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อยห้า สิบ สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพัน หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสองร้อย คะแนนครับ จากตัวของรางวัลสะสมตรงนี้ ซึ่งก็เป็น quest ที่คุณสามารถทำในโหมดธรรมดาได้ง่ายๆ จะใส่ชุดเขียวไปก็ได้ครับผม ก็คือแบบไปเข้าร่วมเล่น ยี่สิบ ครั้งนะครับผมกับเพื่อน แล้วก็ทำนู่นนี่นั่นไปให้เสร็จนะครับ สำเร็จก็จะได้ตัวของอย่างน้อยเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย คะแนนละ แล้วคุณก็ทำตัวนี้ครับ อีกนิดหน่อยครับ ให้มันจบที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ครับ ในส่วนตัว quest รายวัน ส่วนถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการเข้าถึงอาวุธทองนะครับ คุณก็ทำ quest รายวัน ทุกวันไปเรื่อยๆครับ เพื่อที่จะเก็บคะแนนให้ได้ถึงตัวของ สองพันหกร้อย นะครับ รายวันเนี่ยจะได้ เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คะแนนต่อวัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คะแนนต่อวันครับ ถ้าเกิดสมมตินะ คุณแบบว่าอาจจะไม่สะดวกในการไปเล่นกับเพื่อนนะครับผม ถ้าเอาแค่เฉพาะตัวของคะแนนโดยปกติมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ครับ เล่นเป็นเวลา สิบ วันก็ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อย บวกกับ หนึ่งพันสองร้อย ที่ได้มาตอนแรกคือ หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ป่ะ ก็จะกลายเป็น สองพันห้าร้อย ละ แล้วคุณก็เล่นอีกสักวัน สอง วันเนี่ย คุณก็จะได้ครบที่ สองพันหกร้อย คะแนนแล้วนะครับผม แต่คิดว่าตัวของ quest เล่นกับเพื่อนเนี่ย มันก็สามารถทำ stack ไปวันละ สาม ครั้งก็ได้ คุณไม่จำเป็นต้องเล่นแบบ สิบ ครั้งต่อวัน หรือแบบ สิบ ยี่สิบ ครั้งต่อวันนะครับ มันไม่ต้องขนาดนั้นนะครับผม คุณค่อยๆทำ quest รายวันอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วตัวของ quest สะสมตัวเนี้ยมันก็จะค่อยๆ stack รวมกันไปเรื่อยๆ แล้วก็สำเร็จไปด้วยตัวของมันเองนะครับผม โอเคเนาะ นั่นครับ ก็คือในส่วนตัว Event Dungeon Origin ครับ ก็ขอให้คุณโชคดีเป็น quest ง่ายๆครับ ที่ให้คุณเข้าถึงตัวของอาวุธทองกันได้ แล้วคุณก็จะเอาแปลนไปขายก็ได้ครับ อ่า ไม่รู้สิว่าถ้าได้ออกมาเปิดกล่องมันน่าจะเป็นอาวุธ อ่ะ มันน่าจะเป็นแปลนแบบที่ขายไม่ได้เนาะ งั้นก็ต้องเอาไป craft ก่อน craft เสร็จแล้วก็ได้อาวุธทองออกมา แล้วก็เอาไปขาย หวังว่าคุณจะได้แปลนที่มันเป็นอาวุธยอดนิยมแล้วกันนะ เผื่อที่จะได้แบบว่า เออได้ตัวของของดีๆ แล้วก็เอามาขายในราคาที่สูงๆนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะครับ อาจจะได้สมุดทองไหม หรือว่าท่านอาจจะได้เป็นในส่วนตัวธนูทองนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวของ Crystal Sword นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่ากันไป ขอให้คุณโชคดี มีแค่นั้นครับในส่วนตัว อีเวนต์กิจกรรม ก็แค่ไปเล่นโหมดธรรมดาคุณก็ทำ quest ได้แล้ว ทีนี้มาในส่วนตัวของรางวัล season กันบ้างครับ ผมก็คือในส่วนตัว สมบัตินะครับ ก็คือมันจะมี rank ตรงเกมนี้มันจะมี rank สมบัติกับตัวของ rank เกียรติยศใช่ป่ะ rank สมบัติก็จะเป็นในส่วนตัวทองคำนะครับ การเก็บไปเรื่อยๆ แล้วก็มูลค่าที่รวมออกมาก็จะตีออกมาเป็นตัวของคะแนน เพื่อรับรางวัลไปตามขั้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ คุณจะเห็นเลยว่าเออยังไงตรงนั้นมันคือ skin แน่ๆใช่ไหมเพราะว่าผมบอกแล้วว่ามีคนถามเยอะไอตัวของการ์ดที่มันให้มามันเอาไปทำอะไร แล้วมันแลกที่ไหน ตัวของของรางวัล skin นะครับผมมันจะได้หลังจากที่จบ season แล้วนะครับ ก็คือไอเนี้ยอันนี้คือท่านั่งตรงกองไฟ อันนี้คือท่านั่งตรงกองไฟ อันนี้ถ้าตามที่มันเขียนเนาะ อันนี้ ตั๋วโลหะนะครับผม แลกเป็นอวตารของตัวละคร น่าจะเป็นอวตารแบบเป็นแบบ คือจะว่าไงดี เรามีคลาสถึงหกคลาสใช่ป่ะ ซึ่งหน้าตาตัวละครมันก็แบบเหมือนเดิมอะแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นเปลี่ยนรูปลักษณ์อวตารใหม่ของซีซั่นหนึ่งครับของซีซั่นศูนย์นะ <laughs> ถึงเกมจะไม่อยากเรียกซีซั่นศูนย์แต่ว่ามันมันเขียนเลขศูนย์จริงๆนะครับผม แล้วก็อันนี้กรอบโปรไฟล์นะครับผม อันนี้พื้นหลังโปรไฟล์ กรอบโปรไฟล์คือไอ้ตรงนี้เนี่ยอยู่ข้างบนนะครับไอเนี่ยไอเนี่ยของเพื่อนเราเห็นปะสี่เหลี่ยมๆคือกรอบโปรไฟล์เอ้ยใช่สี่เหลี่ยมๆคือกรอบโปรไฟล์แถวยาวๆอ่ะที่มันเป็นรูปแบบพื้นหลังนะครับอันนั้นคือพื้นหลังโปรไฟล์นะครับผมประมาณนั้นทีนี้ก็ก็จะมีในส่วนของตัวของเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวชุดนะครับหลักๆคือชุดแล้วก็พวกนี้ผมคงไม่มีตัวของภาพกรอบโปรไฟล์กับพื้นหลังให้ดูแต่ผมจะให้ดูวันนี้คือตัวของอาวุธกับชุดซึ่งอาวุธเนี่ยคุณน่าจะเห็นอยู่แล้วครับในส่วนตัวแรงสมบัติเพราะว่ามันมีรางวัลให้คุณเห็นแบบทงโท่เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณมาถึงตัวของระดับถ้าผมจำไม่ผิดประมาณแค่ไม่ถึงหมื่นนะเนี่ยห้าพันเก้าร้อย ห้าพันเก้าร้อยครับสามารถแลกในส่วนของตัวอซูรี ซอสนะครับน่าจะเป็นตัวของดาบดาบฟ้าเนี่ยมันคือดาบไอ้ดาบที่มันเป็นดอกดูฟ้าๆหน่อยเนี่ยดาบนะครับอยู่ที่ระดับ ห้าพันเก้าร้อย นะเป็นดาบใหญ่ของ Warrior ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณนะครับไปถึงนู่นเลยระดับเอ่อ เจ็ดหมื่นใช่ไหม เจ็ดหมื่น นะครับผม เจ็ดหมื่น พอดีคุณจะได้ในส่วนตัว อ่าหอกหอกทองนะครับผมก็คือตัวของอันสีทองทองน่าจะเป็นหอกนะครับผมโอเคผมขึ้นภาพนี้ให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมเปียง โอเคในภาพนี้ครับมันจะมีทั้งหมดอยู่สี่อย่างก็คือตัวของหอกนะครับแล้วก็ตัวของดาบใหญ่เอ่อผมขออภัยแล้วกันนะถ้าเกิดผมพูดผิดไอตัวของอันแรกนะถ้ามันไม่ใช่หอกก็ต้องขออภัยด้วยส่วนอันที่สองกับอันที่สามก็น่าจะชัดเจนนะครับมันคือมีดคู่นะครับผมซึ่งมีดคู่ในเกมนี้ก็มีแค่อาวุธชิ้นเดียวก็คือตัวของโจรนะครับที่เป็นในส่วนตัวอ่ามีดตีเร็วอะเนาะแล้วก็ชุดนะครับเป็น skin ที่น่าจะใส่ได้ทุกตัวน่าจะไม่มีปัญหาแต่ว่าหลักๆคืออาวุธเนี่ยมันดูเทไปทางตัวของโจรซะเยอะนะครับผมแล้วก็ชุดเนี่ยคืองี้ถ้าถ้าให้มองในมุมผมนะสไตล์มันออกดูแบบอ่า แต่ว่าไงดีเอ้ยคล้ายๆแนว Assassin's Creed ยุคเก่าแล้วกันนะครับผมคล้ายๆ Assassin's Creed ชุดยุคเก่าแต่ก็นั่นแหละต้องรอดูผมยังมีความคาดหวังว่าผมจะได้เล่นคลาส Warrior แบบสปาร์ตันนะครับผมแบบถือโล่กับถือหอกอะคุณผมอยากเล่นแบบสปาร์ตันอะถือโล่ถือหอกอะคือเรามีถือโล่ใช่ไหมกับถือดาบทีนี้หอกเรามันเป็นหอกใหญ่เว้ยมันจะมีไหมหอกที่แบบอาจจะเป็นหอกเหมือนเดิมลดขนาดลงหรือว่าอาจจะเป็นคลาสใหม่เลยหรืออาจจะเป็น buff ความสามารถของ Warrior เซตใหม่ที่แบบว่าเออเพิ่มความถึกทนทานความเร็วขึ้นที่ลดลงก็ได้นะแต่ว่า damage เพิ่มขึ้นแล้วหรือแบบอาจจะเปลี่ยนเป็นแบบถือหอกได้นะครับกับโล่ได้คือผมยังคาดหวังการถือโล่กับถือหอกอยู่ถ้าเกิดแอดเดี๋ยวผมจะไปถามแอดมินว่าจะมีความเป็นไปได้ไหมที่ผมจะได้เล่นคลาสสปาร์ตันแบบถือโล่ถือหอก <laughs> แล้วก็โล่กันเอาหอกแทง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 ผมอยากเล่นแบบสามร้อยอ่ะคุณแบบว่า this is a Sparta ครับ นั่นแหละครับผมโอเคตัวของชุดนะครับมันจะอยู่ในส่วนตัว ตะกี้บั๊กสินะ <laughs> หุยจู่ๆเราก็ขึ้น rank แดงว่ะ <laughs> โอเค ตัวของของรางวัล skin นะครับจะอยู่ที่ rank Platinum นะครับผมขั้นต่ำคือถ้าเกิดคุณอยู่ที่ rank Plat นะจะได้ส่งตัวหัวนะครับผมชุดแล้วก็ถุงมือนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณไปถึง rank Diamond ขั้นต่ำได้ก็คือ Diamond ห้านะครับ Diamond สี่ Diamond ห้านะก็จะได้ส่งตัวขานะครับแล้วก็ตัวของรองเท้ามา สองอย่างนะครับกางเกงกับรองเท้า ส่วนตัวของมีดคู่นะครับที่เป็นตัวของของโจรเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ตัวของระดับขึ้น rank แดงขั้นต่ำนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นถึงในส่วนตัว Legend ขั้นหนึ่งนะครับตรงนี้อ่ะต้องบอกว่าอันนี้ก่อน skin อาวุธอยู่ที่ Legend ขั้นต่ำก็คือแบบ Legend คือแบบขึ้นขึ้น rank Legend มาได้เลย กับตัวของถ้าเกิดว่าคุณไปถึง Legend หนึ่งมันจะมี rank Legend หนึ่งใช่ไหมครับในพวก Legend หนึ่ง Legend สามเนี่ยถ้าคุณมาถึง rank Legend หนึ่งได้นะครับผมคุณก็จะได้รับในส่วนตัวของเพิ่มเติมก็คือจะเป็นในส่วนตัวอวตารกับตัวของเอ่อ เดี๋ยวนะ ทำไมของพี่มันกดยากกดเย็นจังวะอวตารใช่ไหมอ่าอันนี้เป็นในส่วนตัวตัวแรกอวตารนะครับผมแล้วก็ในส่วนตัวกรอบโปรไฟล์พิเศษของ rank คิดว่าน่าจะเป็นในส่วนตัวกรอบ rank Legend นะครับคิดว่านะก็ประมาณนี้นะครับหลักๆก็คือที่เราสามารถเห็นได้แบบชัดเจนก็คือในส่วนตัวอาวุธกับชุดแล้วกันเนาะส่วนตัวของกรอบโปรไฟล์กับพื้นหลังอันนี้เราคงต้องรอติดตามกันนะครับว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงเนาะแต่ว่าหลักๆก็ ถือว่าเป็นของสะสม limited นะครับผมผมผมก็คงเสียดายเหมือนกันที่ผมไม่ได้ไปถึงตัวของ Legend หนึ่งเพราะเนื่องจากว่าผมมาเล่นช้าไปหน่อย แล้วก็เวลาในการทำความเข้าใจหรืออะไรเงี้ยนะครับผมผมเริ่มมาช้ากว่าเขา ใช้เวลาตอนนี้ปัจจุบันนะผมเริ่มเล่นเกมนี้มาได้ประมาณหนึ่งเดือนกับอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับผมยังเล่นไม่ถึงสองเดือนเลยนะคุณเกมนี้ ซึ่งปัจจุบันผมอยู่ Plat สามกำลังจะขึ้น Plat สองละอีกนิดนึงเนี่ยภายมันเหลือเวลาอีกนะครับผมประมาณสิบอ่ายี่สิบสี่วันนะครับผมฮะ ยี่สิบสี่วัน เกมขยาย cap เหรอ ทาดาฮะเกมขยายเวลา season เหรอ <laughs> เพราะตอนแรกมันเหลือสิบเก้าวัน แล้วตอนนี้มันเหลือยี่สิบสี่วัน โอเค เกมเพิ่มเวลา season อันนี้ผมก็ตกใจเหมือนกัน ผมไม่ได้เช็คนะครับผม โอเค ระยะเวลา rank season เอ่อตัวของว่า rank เกียรติ rank rank ทองคำเพิ่มเป็นยี่สิบสี่วัน แปลว่าตัวของ rank เกียรติยศ ถึงวันที่เจ็ดเดือนสี่ อ๋อ โอเค ตัวของกิจกรรมไอ Origin นะครับ Dungeon เนี่ยมันจะ Dungeon Origin มันจะจบที่วันที่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมยี่สิบเจ็ด มีนานะครับแล้วก็แปลว่าเราจะมีเวลาอีกสิบวันนะครับในการที่จะเล่นตัวของ season ศูนย์ก่อนที่มันจะขึ้นเป็น season หนึ่งและหลังจากที่มีการอัปเดตมานะครับมันน่าจะมีตัวของช่องทางให้เราแลก skin ไม่ก็ตั๋วในกระเป๋าเราครับมันจะถูกเปลี่ยนเป็นตัวของ item เลยแล้วก็ถูกส่งเข้าที่กล่องจดหมายก็มีตัวเลือกอยู่สองแบบก็รอติดตามกันแต่ว่าง่ายๆครับถ้าเกิดว่าคุณมีตัวของตั๋วแลกรางวัลอยู่แล้วนะครับรับประกันว่าคุณจะได้ของรางวัลเหล่านั้นแน่นอนนะครับผม ก็รอติดตามกันนะครับว่ามันจะมาเป็นยังไงเนาะ เอ้ยเดี๋ยวนะ cross Cross เดี๋ยวนะ <laughs> ผมผมยังมีความสงสัยอยู่ Cross Crystal Sword มันคือหอกแหละใช่ไหม มันมันมันคือหอกแหละเออ มันคงไม่ใช่ดาบเลเปียใช่ไหมไม่ใช่หรอกมันคือหอกแหละเพราะว่าคือคือคือยังดูในภาพยังไงมันก็ดูเป็นหอกเนาะแต่ว่าผมยังสับสนกับชื่ออยู่ประมาณนี้โอเคเอาเป็นว่าก็ มันมันคือ หอกแหละ หอกกับดาบใหญ่ เอ้ย ไอ้นี่คือ ซอสแน่ๆ ไอ้นี่คือ Champion Cross Champion Cross มันทำผมงงเว้ยเออมันก็คงหอกแหละเออมันคงหอกแหละ เอาเป็นว่าขอให้คุณโชคดีแล้วกันครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็ไลฟ์สดต่อไปซีดวาจแมนหน้าครับบ๊ายบาย